ใส่ reverb เพิ่มหน่อย สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2567 นะครับ วันอังคาร คลิป test การใช้งานนะครับ อุปกรณ์ในการ test ก็มีกีตาร์ตัวนี้ครับ กีตาร์ no name กีตาร์จีนนะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับ และไม่กี่พันบาทนะครับ แต่ทีนี้ที่ผมเล่นบ่อยๆ เพราะว่า ผม setup เอง นะครับ setup ของผมเนี่ยทำให้เสียงกีตาร์มันเสียงดีขึ้น ผมไม่ได้ setup ให้คอตรงสายเตี้ยเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าผม setup ให้เสียงมันดี มันจึงไม่จำเป็นต้องใช้กีตาร์แพงก็ได้นะครับ เอาละเราข้ามเรื่อง setup ไปดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราจะขาย เอฟเฟกต์ครับ ต่อตรงเข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้า Boss นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามือถือวางตรงนี้แล้วอัดเลย ใช้ amp ใบเล็กๆแค่นี้เองครับ amp ใบ5วัตต์ใบเท่ากระติกน้ำเนี่ยครับ ติกน้ำแข็งเนี่ย คืบเดียวเห็นไหมครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราใช้ amp ธรรมดา ไม่แพงกีตาร์ถูกไม่แพง ถ้าเสียงออกมาดีแสดงว่าเอฟเฟกต์มันดีครับ แต่เวลาเราไปลองที่ร้าน หรือเวลาเราไปซื้อขายเครื่องดนตรีบางทีเขาใช้ amp ราคาแพงๆให้เรา กีตาร์แพงๆให้เราอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ตัวนั้นมันเสียงดีหรือกีตาร์เสียงดีหรือ amp เสียงดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องนั้นไปเลย ผมใช้ amp ถูกกีตาร์ถูกไปเลยจบ นะครับ เวลาใช้ Boss พวกไต้หวันรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับ ใช้อะแดปเตอร์พวกนี้นะครับ ที่มันมี regulator 9 โวลต์แล้วขอให้มันมีคำว่า regulator นะครับ regulator มันเป็นวงจรคุมไฟให้ออกมานิ่งนะครับ กีตาร์ตัวนี้เราเรียนให้ทราบก่อนว่ามันจะมีเสียงจีหน่อยนะครับ เพราะว่า สายไฟผมใช้สายไฟค่อนข้างแรงนะครับ สายไฟที่นำวงจรเนี่ยมันจะมีเสียงจี ขนาดไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ก็จีครับเนี่ยจีละ เห็นไหมครับ ยังไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์เลย เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินเสียงจีไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นที่กีตาร์ผมจีเองนะครับ เอาละครับ เริ่มเลย ผมปิด volume กีตาร์ก่อน ผมจะวาง มือถือไว้ตรงแป้นตรงนี้นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ซูมไปเลยครับ เสียงกีตาร์ธรรมดาโดยที่ไม่ใส่ เอฟเฟกต์นะครับ ผมขออนุญาตใส่ reverb ที่ amp นิดนึงนะครับ นิดเดียว นะครับ สังเกตว่า เสียงกีตาร์ไม่ได้พิเศษหรือว่าใหญ่โตมโหฬารอะไรนะครับ เราจะออกเล็กๆนิดนึงเสียงสายสอง โอเค โอเคครับ เดี๋ยวพอเราใส่เข้าเอฟเฟกต์นะครับ มันจะหนาเชียร์ ปรับแค่นี้พอครับลองดู คือผมบอกไม่ถูกนะครับ ผมเคยมี Boss OS2 นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ เล่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขหรือก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าชอบมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เจ้าก้อนนี้มันเป็นก้อนของเพื่อนผมชาวญี่ปุ่นที่เขาเล่นประจำเลย แล้วเขาก็ เอามา ด้วยแล้วเขาก็ให้ผมลองเล่นเขาชอบผมเล่นกีตาร์เขาก็มาดูผมที่ผมเล่นดนตรีนะครับ แล้วเราก็แลกเอฟเฟกต์กันพูดง่ายๆเขาเอาเอฟเฟกต์เขาให้ผมไว้เป็นที่ระลึก ผมก็เลยต้องเอาเอฟเฟกต์ของผมให้เขาไปก้อนหนึ่งเหมือนกัน เป็นที่ระลึกนี่เวลาผ่านมาหลายสิบปีแล้วครับ เป็น10 ปีแล้ว นะครับ แบ่งคนอื่นเล่นดีกว่านะครับนะ ลองสังเกตตัวหัวเสียงมันนะครับ เวลามันขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้มันแปลกมันอ้วนสวยอะ เสียงกีตาร์จะเพี้ยนนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้มาลองดูปุ่มปรับกันนะครับ ว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ปุ่มแรกปุ่ม เลเวลนะครับ ดังเบา ปิดหมดครับ เปิด ดังเบาใช้งานได้ดี ปุ่มทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับ โทนครับ ทุ้มแหลม ปิดหมด สังเกตอย่างนึงไหมครับ เวลามันแหลมเจ้าก้อนนี้มันแปลกอย่างนึงคือมันไม่บาง คือมันมี ไม่ต้องเชื่อตามผมนะครับ แต่ผมเองมีความเชื่อแบบนี้ เอฟเฟกต์หรือกีตาร์ก็แล้วแต่ ยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน เสียงไม่เหมือนกันนะครับ เจ้าเอฟเฟกต์ก้อนนี้ คนญี่ปุ่นเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเขาใช้งานหนักเขาใช้ทุกวันใช้ก้อนเดียวด้วยครับ ใช้กับตู้ เท่านั้นครับ แค่นี้เองครับ แล้วเขาเล่นทุกวันเป็นของรักของเขาเลยนะครับ เวลามันโดนเล่นทุกวันเนี่ย มันโดน burn นะ เนี่ยเสียงมันไม่บางอ่ะเวลา treble เวลาโทนเปิดสุดนะฮะ เอานะครับ แต่ผมชอบประมาณนี้พอ เพราะผมจะดีดค่อนข้างแรง โอเค เรามาเช็คปุ่มไดครับ ปิดได้หมดนะครับ ทำงานได้ดีมากนะครับ แล้วดูดิครับเสียงได้เสียงดีมาก มันเหนียวหนืดแบบ มันเยี่ยมครับ เอาละ ปุ่ม Color นะครับ ถ้าเราปรับหมดเนี่ยมันจะเป็น Overdrive ถ้าเราเปิดไปเนี่ยจะเขียนว่า Distortion Overdrive Distortion นะครับ Overdrive จะมีเสียงกลางเยอะแล้วก็นวล ถ้าเราเริ่มเปิดไปปุ๊บมันจะสกู๊ปเสียงกลางออกให้กลายเป็น Distortion นะครับ เป็น Distortion แล้ว Distortion ก็จะมีความกระชับนะครับกลวยเสียงกลางมันจะน้อยกระชับ มันก็เอาไว้เล่นแบบขอบพวกทางอย่างนี้ดีเหมือนกันนะครับ กระชับดี ถ้าเสียงกลางเยอะเกินไปมันจะเบอะๆฮะ มันก็สวยงามนะครับ ถ้าเราเล่นเล่นให้มันถูกตามประโยชน์มัน เอาละทีนี้มาลองดูเสียงมันนะครับ ตอนนี้ให้ดูอีกทีนะครับ เสียง clean เสียง clean จากตู้นะครับ ลองใส่นี้นะครับ เหมือน double amp นะครับ ผมชอบแค่นี้พอ ถ้ากีตาร์ตัวนี้นะครับกีตาร์ที่ผมเล่นเนี่ย ที่ผม set up ไว้กับน้ำหนักมือผมเนี่ย ผมจะปรับประมาณแค่นี้พอเพราะผมจะดีดแรงนะครับ ไหมครับ สวยงามเอาละ จะให้ลองฟังเสียงว่าเรา maximum เสียงแตกของเขานะครับ อ๋อที่กีตาร์ผมเองนะครับ มันเล่นแล้วมันมีความสุขอะนะ มันบอกไม่ถูกอะมันไม่เหมือนเราเล่น effect Boss ทั่วๆไปอะครับ เอาละครับ ทีนี้มาลองโหมดเป็น ตอนนี้ใช้เป็นจะใช้เป็นตัว boost บ้างนะครับ ผมจะปิด ไม่ชอบเปิด gain มากๆ ผมไม่ค่อยชอบนะ ทีนี้จะใช้เป็น นี่เป็นเสียงแตกจากตู้นะครับ ตอนนี้เป็นเสียงแตกจากตู้อาจจะเปลี่ยนบ้างเป็นเสียงแตกจากตู้บ้าง ก็หมายความว่าเราอาจจะเล่นได้จากตู้หรือได้จากเอฟเฟกต์ก้อนอื่นนะครับ แล้วเอาตัวนี้เป็นตัว boost เอา effect OS2 เป็นตัว boost นะครับ นี่เสียงจากตู้ โทษครับ โอเค โอเคโทษครับ เอานี้ออกก่อนลืมเอาออก เอาละ เสียงแตกจากตู้มีแค่นี้ครับสมมติว่าเราใช้เอฟเฟกต์ตัวอื่นเป็น overdrive ก็ได้ เป็นเสียงแตกหลัก หรือว่าแตกจากตู้ก็ได้ครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัว boost นะครับเอาเอฟเฟกต์เป็นตัว boost จากเดิมเสียงกลางเนี่ยมันเล็กไปนิดนึง มันไม่เหนียวมันเล็ก เวลาออกไปสู้กับเบสกลองมันเอาไม่อยู่ boost ครับ พอ boost แล้วนอกจากเสียงกลางจะมาแล้วเสียงสายสองใหญ่นวลแล้วยัง sustain ยาวด้วยครับ ผมจะลองเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ไม่ boost นะครับ เวลาเล่น boost กับตู้เสียงมันเหมือนแบบ fuzz อะเสียงมันเหมือนเล่น fuzz เดี๋ยวผมขอเพิ่ม reverb นะครับ ขอเพิ่ม reverb นะครับนะ เอาละ ใส่ reverb เพิ่มหน่อย มันเล่นแล้วมันแบบว่าขนาดไม่ได้มีเวลาเล่นกีตาร์เลยยังมันเลยนะครับ นี่ครับเวลา boost ก็ boost เสียงดีครับเราจะ boost แบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยครับ character เราจะ boost แบบเอาแค่ไหนเอาเสียง เป็น distortion อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ทำงานได้ยอดเยี่ยมหมดครับ ปรับได้ดีทุกปุ่มเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ เฟสกีตาร์สันโดษนะครับ ยืนยันการอัดคลิปวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 นะครับ ก็ ผมมีโครงการขายของสะสมนะครับ ก้อนนี้เป็น Made in ไต้หวันรุ่นเก่าเลยนะครับ น่าจะเป็นล็อตช่วงแรก ๆ เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Boss OS2 เนี่ยไม่เคยทำที่ Japan นะครับ มันเริ่มแรกทำที่ไต้หวันเลย แล้วมันแบ่งไต้หวันออกเป็น 3 ป้ายใหญ่ๆนะครับ3ป้ายใหญ่ๆโดยประมาณนะครับ อาจจะมีปีกย่อยลงไปลึกๆอีกก็ไม่ได้สนใจมันแล้ว เรารู้แค่ว่า 3 ป้ายใหญ่ๆก็พอ ป้ายแรก Made in ไต้หวันป้ายเก่าสุดมันจะไม่มีตัวอะไรอีกเลย มันจะมีแค่นี้ Made in ไต้หวันแล้วก็มี Made in ไต้หวันตัวใหญ่ๆอีกอันนึง นะครับ พอป้ายที่ 2 มันจะมีคำว่า CE ตรงนี้ CE เป็นป้าย สีดำๆนะครับ CE เขียนตรงนี้ ป้ายที่ 3 เป็นไต้หวันที่ใหม่ที่สุดก็คือมีเครื่องหมายถูกแล้ว N 225นั่นแหละครับ มันเป็น เรียงตามลำดับ ถ้าไม่มีตัวนั้น ป้ายอย่างเงี้ยล้วนๆอย่างเงี้ยมี in ไต้หวันอย่างเงี้ยครับเป็นป้ายรุ่นเก่าครับ ก็จะคือจะเสียงดีที่สุดนะครับ เสียงหนาเนื้อที่สุดแล้วนะครับ ตามตำราบอกอย่างนั้น แต่เอาเข้าจริง ๆแล้วนะครับ เวลาซื้อมาเนี่ยต่อให้ป้ายไหนก็แล้วแต่ มันก็ไม่ใช่ว่าป้ายเก่าจะเสียงดีกว่าป้ายใหม่นะครับ เป็นบางตัวที่จะมีเสียงพิเศษ ละครับ ตัวนี้ไม่ใช่เอฟเฟกที่ซื้อจากร้านขายมือสองหรือว่าในกลุ่มขายซื้อขายมือสองนะครับ Boss ก้อนนี้เป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นเพื่อนผมที่มาดูผมเล่นที่ร้านสุขุมวิทนะครับ เป็นก้อนที่เขาชอบมาก แล้วเขาใช้ส่วนตัวเลยเขาเป็นนักดนตรีชาวญี่ปุ่นนะครับ เล่นกีตาร์ดี เขาชอบขึ้นมาแจมกับผมที่บนเวทีที่ผมเล่นที่สุขุมวิทนะครับ ชื่อร้านเปกซัสนะครับ เขาให้ผมไว้นะครับ เขาเอามาแจมแล้วให้ผมลองใช้ ที่ผมเล่นดนตรีเลยผมก็ทำไมเสียงมันดีจังวะ ก้อนนี้แปลกทำไมเสียงดีให้ดู สภาพตัวเครื่องครับ ด้านหน้าสภาพโอเคเลยนะครับ ป้านยางก็สภาพดี มีเลี้ยวรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ สภาพดีนะครับ ถือว่าสภาพดีสำหรับผมนะ เอฟเฟกต์ปีเก่า ตรงนี้มีคราบอะไรไม่ทราบครับ เอาไม่ออก ขัดไม่ออกนะครับ เอาเล็บขูดก็ไม่ออก นะครับคราบประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ผมจะเอาไฟให้เห็นชัดๆริ้วรอยมีแค่นี้นะครับ ตรงนี้มีคราบอีกที่หนึ่งนะครับมีคราบมีรอยตัวเครื่องถลอกบ้างนิดหน่อยมีรอยขูดขีดบ้าง มีคราบตรงนี้อีกแล้ว ซึ่งขูดไม่ออกครับ ตรงหัวครับอะแดปเตอร์แล้วหัวอะแดปเตอร์ป้ายยังอยู่ครบครับ Made in ไต้หวัน Black Label นะครับ ไม่มีตัวหนังสือ CE ไม่มีตัวหนังสือ N225 นะครับเป็นไต้หวันรุ่นแรกๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูใต้นี้สิครับ ลูกยางเป็นยังไงบ้างดูแล้วก็ดูให้มันครบไปเลยใช่ไหมฮะ ปกติผมเล่นก็ไม่ค่อยสนใจมาถอดดูนี่ครับ ลูกยางโอเคนะครับยังไม่หลุดออกยังใช้งานได้ดี นะครับข้างในโดยรวมก็ดีครับ ยอดเยี่ยมดี ดูข้างในวงจรกันครับ นี่เขาบอกเขาเล่นคนญี่ปุ่นเขาบอกเขาเล่นมาทุกวันเลยครับเขาเล่นดนตรีเป็นแจ๊สนะครับบลูแจ๊สร็อกนะครับ เขาชอบขึ้นมาแจมนะครับ เวลาเขาแจมเขาจะชอบเล่น เพลงเอริกคลาปตันเก่าๆยุคสมัยอยู่วงครีมครับ เล่นกีตาร์แจ๋วเลยแล้วเขาร้องเพลงด้วยนะ เขาบอกเขาใช้ตัวนี้ก้อนเดียว กับตู้ที่ร้านเขาอะ ใช้ก้อนเดียวไม่ใช้เอฟเฟกต์อื่นเลย แล้วก็ถูกใจกันครับพอเขาจะกลับเมืองเขาก็ให้ผมไว้ นะครับ ให้ผมไว้ แล้วผมก็ให้เอฟเฟกต์เขาไป แลกกันนะครับเหมือนกับว่าแลกกันเราแลกกันเขาก็ชอบเอฟเฟกต์ของผมผมก็ เขาก็ให้ของเขากับเราไว้ นะครับ ป้ายสวยงามเลยนะครับ แผ่นหลังป้ายสภาพดีน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ น็อตเป็นน็อตบอสน็อตสั้นนะครับน็อตเดิม black chrome น็อตเดิมๆ สะอาดหมดจดเลยครับ ตัวฝาปิดพลาสติกก็เดิมๆสวยงามนะครับ บอร์ดวงจรสะอาดหมดจดครับไม่มีรอยแก้ไขครับอันนี้ก็รอยเดิมๆของโรงงานเขา นะครับ มันคงเล่นมากอ่ะมันคงโดนเล่นมามากเสียงมันก็เลยแบบดีมั้ง ไม่อยากแกะเลยครับตรงนี้ไม่ต้องแกะเนาะ เพราะมันไม่ใช่ Boss Japan อยู่แล้วมันก็ไม่ต้องไปดูไอ้คาปาเขียวอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ OS2 ถ้าจำไม่ผิดมันไม่มี Japan นะ มันน่าจะทำที่ไต้หวันเลยนะครับ อะไรกันประมาณนี้ครับอย่าไปแงะมันเลย นะครับไอเสียงข้อแคกตรงด้านหน้าที่เป็น ปุ่ม color เนี่ย ข้อแคกตรงเนี้ย ถ้ามันไม่จำเป็นมากๆเราปรับทีเดียวอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปล้างมันหรอกครับนะมันถอดยากนะครับเนี่ยถอดล้างไปดีไม่ดีเสียของเปล่าๆครับ ผมว่านะ มันยึดแกนติดกันเลยหรือเปล่า ถอดออกมาแล้วมันไม่คุ้มกัน มันไม่ได้วงจรมันไม่ได้หลุดออกมาเนี่ยมันไม่ได้หลุดออกมาแล้วเปิดดูตัวไอ้นี้ได้ เห็นไหมฮะ เนี่ย ทำวงจรแบบแน่นหนาเลยคือแกะไม่ได้ปกติบอสมันแง้มออกมาปุ๊บ มันก็จะเห็นตัว volume แล้วอันนี้มันไม่เห็น นะครับโอเคอย่าไปแงะมันเลยครับอย่าไปแงะมันเลย ยอดเยี่ยมดีครับขอบพระคุณมากครับ ครับพอดีวงจรด้านในมัน แงะไม่ยากแล้วครับก็แค่ดันตรงนี้ออกมาอะแดปเตอร์ออกมาก็จะเห็นแล้วครับ มันใช้ pot แบบของ Japan รุ่นเก่า pot สีน้ำตาลเข้มครับ สีน้ำตาลเข้มๆแบบพวก Maxon ปีเก่าๆ original อย่างนั้นนะครับ Maxon หรือว่า Ibanez TS808 original อะไรพวกนี้มันจะใช้ พวก TS9 original นะครับมันจะใช้ตัว pot สีน้ำตาลเข้มแบบนี้ นี่ครับ แหมมันให้เห็นยากจัง นี่ครับเห็นยัง เนี่ยมันจะใช้บอร์ดแบบนี้ครับหายากครับเดิมๆหมดเลย4ตัวนะครับถึงว่าเสียงดีจังเลย